อ้าว อ้าวโอ้โห
โอ้
ไม่เจอกระดานเลย
มึงใครเนี่ย มึงใคร
แล้วมึงใครอ่ะเฮ้ย
มึงอะใครกูถามชื่อมึงเนี่ยมึงรู้จักกูได้ไง
มึงจำกูไม่ได้ไง
ใครวะพี่คุ้นๆว่าเดี๋ยวกูจำชื่อมึงไม่ได้
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา เจ้าบ้านคอยฟ้าหรือบ้านคอยเรน จำไม่ได้ไง
ไอ้ถ่ายร้องอย่างนี้กูก็ไม่น่าจำหรอก
มึงจำกูไม่ได้ไงเนี่ย
เอาโทรนะว่าใคร ชัยยามิชัย
ไม่ใช่ เสรี
เสรี
เออ
จำกูได้ไหม
จำไม่ได้ปะ
ก่อนเคยรักกันผ่านดวงใจ
อ๋อรู้แล้ว ไอแหบลูกเกบัว
ฮะ ที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
สายัน
อ่ะไอ้นี่ใคร
อันนี้เพื่อนกู
เหรอ
เอง รู้จักกันมาหน่อย
อะไรอ่ะ
รู้จักกันมาหน่อย
ใคร
เฮ้ยเฮ้ย มึงนั่นแต่ที่บ้านแล้วนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมีอะไร
มึงหน้าอะไรจะที่ขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ย นี่เพื่อนมึงเหรอ
เพื่อนครับ
รูปร่างสวยเว้ย
เอาเขาละ
อย่าที่ลูกมันนี้
มึงจะหึงสติจริงจังเนี่ย อาจจะคนรู้ว่าคิดจริงทำไง
มึงดูดปากกูจริงอ่ะ
มึงชื่ออะไร
เหรอ
เออ
ผมเหรอ พอสาบอายุควานตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุปิบปิบ
แค่30
มึงชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
พอสาบอายุควานตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา30
ปิดปิด
น้องอายุปิบปิบ
30
30
วุ้มเลิกร้องเถอะ
อ๋อ
ยอดรัก
อะ
ยอดรัก
ยอดรักไอ้ห่าไอ้สามคนเรานี่มีอักษรมอด้วยกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
มอยังไงวะ
เอา
กูชื่อสายัน
ยอยักษ์ ยอยักษ์ย
ยอยักษ์กับสอเสือ
อยักษ์
ก็สามคนก็รวมหมดเลยมะเร็งไง ฉันหาไปแล้วตอนนี้ไส้กูก็ไม่เหลือแล้ว
ไอ้บ้าไม่เกี่ยวกัน
นี่มึงเล่นนี่ไม่กลัวเวรกงเวรกรรม
นี่ เสรี ที่เป็นเพื่อนใหม่ฉันเองที่จะมารับสมัครทหาร
เออเดี๋ยวแต่ก่อนที่จะขึ้นเฝ้าทหารสมัครทหารเนี่ยต้องรู้กฎเหล็กก่อนว่าคำไหนควรพูดคำไหนไม่ควรพูด
ว่าสิ่งสำคัญเลย
คำที่ไม่ควรพูดก็คือห้ามพูดคำว่าฉีกแหกแตกเวอร์วะ ไป
ตีแงก
ฉีกแหก
ตีแฉก
ฉีกแหก
ตีแหวก
เรื่องของมึงเลยนี่พาราอย่าลืมนะมึงเนี่ยตัวดีเลยตามมา
ตีแตก
ฉีก
แหก
แตกเงอะงะ
แตกเวอร์วะ
รางวัลหน้าเวทีครับซ้ายมือครับ
ขอเดชะ กระหม่อมสักกลินกลับมาเข้าเฝ้าพระองค์แล้วพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะ ไอ้สังกริน
ครับ
ตอนนี้กูใช้มึงรับสมัครทหาร
เดี๋ยวกระหม่อมมาคุยด้วยพะยะค่ะ
เลย
ตีบแงก
กำลังวิทย์ครับกลับเวทีครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าพี่ เดินดีๆนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ระวังสะดุดนะเพคะเจ้าพี่
เออ ไม่ต้องห่วงพี่เดินตามหลังเจ้าตลอด
เฮ้ย
เดี๋ยวไปชนเขา
เดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับ
ออกไป
ไปไหน
นี่มันท้องมันลงหลวง ไปขอที่ไหนก็ไปไป
ใครเพคะ
ไปขอที่อื่นก่อนที่นี่เมืองหลวงเดี๋ยวโจรทหารจับตัวไงแต่งตัวดีซะด้วยขอมานานทีท่ามึง
เดี๋ยวพี่จัดการเอง ฉันไม่ไปที่ไหนทั้งนั้นนะฉันจะมาที่นี่
ไม่ต้องมาไปไหนก็ไปไปก่อนไป ตอนนี้เขากำลังรับสมัครทหารอยู่
ได้
ไป
เออก็ได้
มาขออะไรแถวนี้
ไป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  ตามไปตามไป
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ไม่ไปไหนมา
ไม่เป็นไร
นั่งที่ดิ
มี คนมาไอ้นี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ใครล่ะ
ขอทาน มาร้องเพลงมั้ง
เชิญพระยาค่ะ
ไปอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว
เอ้า
โอ้เดินไวเหมือนกันเนาะ
ลูกแม่
พระยาค่ะเสด็จ
เมื่อกี้เดินตามหลังมา
หมายคมพี่ครับพระองค์ท่าน
ไปแล้วน่ะตาบอดด้วย
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
โอ้ยสงสาร
เดินตาม
จากกระดิ่ง
พะยะค่ะ
ทหารที่ เราใช้ให้รับสมัคร อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยโทรคุยกันก็ได้ไหม
เออ ตอนนี้กระหม่อมฉันนำมาแล้วสองคนเขาชื่อว่าทาราแล้วก็ สายัน
อยู่ทางด้านไหน
อยู่ทางด้านผ่านด้านซ้ายพระองค์ท่านพะยะค่ะ
เจ้าหนุ่ม
รางวัลหน้าเวทีครับทางตู้ลำโพงฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวพี่มานะรออยู่นี่แป๊บนึงนะจะซนที่ไหนนะ
เพคะ
นี่ครับ ขนาดมีแขนเดียวเนี่ย
โบ อ๋อเขาตาบอด เดินได้หรือเปล่าพะยะค่ะ โอ้โหแล้วไปถูกทิศด้วย
ไม่ต้องมีคนจูงเลยไหมล่ะ
องค์หญิงเดินดีๆระวังเลยตกเวทีพี่ครับ
ไม่ต้องแล้วเขาเล็งไว้แล้ว
อยู่ทางด้านซ้ายของพระองค์ท่านพะยะค่ะ
กลับเราเจ้าหนุ่ม
ได้ไหม
โอ้
มา
ไปพาเมียขึ้นมาด้วยเอา
ว่าลำบากน่าดูเลยไอ้คู่เนี้ย
เป็นคำสั่งของเรา
อะไรนะ
ให้เจ้าทั้งสองคน เงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้
ถวายบังคมพี่ยัง
หมายบังคมพระเจ้าค่ะ
ฝากไว้ด้วยพี่ครับพี่กับผมฉันเอง
เจ้าได้แหก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแหกเฮ้ยแหกเฮ้ยแหกบ้าเฮ้ยแหก
เฮ้ยมึงบ้าเปล่า มึงครับอยู่ห้ามพูดห้ามพูด
แล้วไปเห็นหน้าเจ้าให้แขกไปพูดอย่างเงี้ยหน้าแหกอยู่เยอะ
ขอประทานอภัยพี่
ดูดิ มึงนี่
มึงตัวดำ
ไอ้ยอดนะ
ตกใจ
พูดไม่ได้
ห้ามพูด
ไอ้ขอทาน
มึงลงมาเดี๋ยวนี้นะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่แล้ว มึงนี่มีตาหามีแววไหมมึงรู้ป่ะตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้วขอท้าที่ไหน
และเป็นใคร
นี่ ชัยณรงค์กับพันธลายเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนี้ เข้าใจไหมเนี่ย
เฮ้ย เขาเป็นเจ้าจริงไง
เป็นเจ้า
แม่เป็นไร
แม่ตาบอด
พ่อ
แขนด้วน
แล้วลูก
หน้าแหก มาเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินอย่าทักดิ
งั้นกูลาออก
จะเล่าทำไมอ่ะ
หายเจ้ายังเป็นขนาดนี้กูอยู่ไปต้องใส่กูขา
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน
มึงอย่าดูถูกพระองค์ท่าน
อย่ามาแซวนะ
เห็นพระองค์ท่านแขนด้วยอย่างเงี้ยกูจะบอกให้ท่ายากเขาเยอะ
อะไร
อะไร
ฝีมือเพลงดาบเพลงทวน
เมื่อก่อนเราทำศึก มันก็ผิดพลาดไปบ้าง
เป็นพระไงมีศึกอะ
เฮ้ยมึงนั่งเฉย
จะหลงสองคน คนไหนชื่อทารา
ผมฉันเรียก
คนไหนวะ สายันยอดรักคนไหน
อ๋อหม่อมฉันยอดรักพระเจ้าค่ะ